คุณสำหรับเสียงปรบมือจากทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ แล้วก็ทางทีมนักกีฬารวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ รวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Thai Women's League ด้วยนะคะ ยังไงฝากทุกๆสโมสรนะคะ ร่วมกันแชร์สำหรับไลฟ์การถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ดิฉันชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวในการแข่งขัน Thai Women's League ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในพิธีมอบรางวัลนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญพลตำรวจเอก ดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาทั้งสองท่านให้เกียรติมอบถ้วยแชมป์ เอฟ เอ Thailand Women's League สองพันสิบแปด ถึง สองพัน ตัวแทนจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี คุณศิริวะศิลาวันอินตมีความยินดีกับแชมป์ทั้งสองทีม สโมสร บี จี บัณฑิตเอเชีย และสโมสรชลบุรี เอฟ ซี แชมป์ เอฟ เอ Thailand Women's League ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ด้วยค่ะ นี่คือทั้งสโมสร สองสโมสรนะคะ นี่คือความสำเร็จจากฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแน่นอนว่าภารกิจนอกเหนือจากในไทย ความหมายมากนะคะ เพราะว่านี่คือหนึ่งในยะสำคัญในการเฟ้นหาแข้งสาวไทยฝีที่สามค่ะ นี่ส่วนแล้วไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางสมาคมแอนซิตี้สิงห์หมอแคนจากจังหวัด แต่เชื่อว่าสาวๆยกได้สบายมากค่ะ ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาในชุดแข่งสีฟ้าเหลืองสีสันได้กับ Thai Women's League นะคะ ก็ก่อตั้งมาแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แข้งสาวเฮอริเคนค่ะแต่ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะคะ มาในชุดแข่งขันสีขาวแดงค่ะค่ะมาในชุดเสื้อและกางเกงสีส้มค่ะแข้งสาวตราชดามาในชุดแข่งขันสีฟ้า และ สองพันยี่สิบ ค่ะ แข้งเมืองหลวงนะคะมาในชุดแข่งขันสีเขียวดำค่ะอเจ้าเมืองละโวนะคะมาในชุดสีขาวฟ้ากางเกงสีดำค่ะ อินซีร้ายชายแดนจากจังหวัดสุรินทร์มาในชุดเสื้อสีแข่งขันสีน้ำเงินดำอีกสองที่จะลงฟาดแข้งในฤดูกาลนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะชุดแข่งขันสีเขียวกางเกงสีดำมาในชุดสีแข่งขันสีฟ้าน้ำเงิน ต่อไปกับสโมสรจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่เดี๋ยวรอติดตามนะคะ มาในชุดแข่งขันสีเหลืองดำและบุรีรัมย์ค่ะก่อตั้งในปี สองพันสิบห้า ค่ะ และไปต่อค่ะกับสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัด และลำดับ Lady Shark ค่ะ มาในชุดสีน้ำเงินฟ้า และสโมสรศรีธรรมราชที่ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบ นะคะครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะน้องๆ Thaileague สองเดี๋ยวขออนุญาตด้านหน้าเวทีค่ะลำดับต่อไปขอกันในไทยวีแมนส์ลีกหนึ่งในปีนี้ค่ะหญิงของเราไปด้วยกันนะคะค่ะจะเปิดฉากอย่างเป็นทางการ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เดี๋ยวในส่วนของโปรแกรมดิฉันจะมาเรียนแจ้งทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่ง